สามขวดผ่านไปก็ ลุกนั่งได้มากินอีกสามขวดหลังก็ เดินได้
เนื้องอกในสมองเหรอคะ
ครับผม
แล้วหลังจากผ่าตัดเป็นยังไงบ้างคะ
นอนติดเตียงตลอด
แล้วนอนติดเตียงมาเป็นเวลานานแค่ไหนคะ
น่าจะสามเดือนกว่าครับ
หลังจากดื่มเอโดซีไปเนี่ยกี่ขวดคะคุณพ่อที่ลุกขึ้นนั่งได้
สามขวดผ่านไปก็ ลุกนั่งได้
ค่ะ
ก็เริ่มพาออกนั่งรถเข็นออกมาข้างนอก
ค่ะ
มากินอีกสามขวดหลังก็ เดินได้
อ๋อก็เท่ากับว่าทานไปทั้งหมด หกขวด
ครับ
ก็เริ่มเดินได้เลย
ครับ
ค่ะคุณพ่อมั่นใจไหมคะว่าที่น้องเดินได้เนี่ย จากเอโดซี
มั่นใจครับ
แล้วตอนนี้น้องพอเริ่มพูดได้แล้วเนาะ พูดได้ไหมคะ
เดิน
ได้นิดหน่อย
ได้มั่งนิดหน่อย
เมื่อก่อนเป็นยังไงคุณแม่เป็นไงบ้างลูก
ก็นอนติดเตียงแล้วก็พูดไม่ได้ค่ะ
พูดไม่ได้เลย ตอนนี้
ตอนนี้ก็เริ่มพูดได้แล้ว
พูดได้แล้วคุณแม่เดินขึ้นได้แล้วน้องเออดีใจไหมลูก
ดีใจมากค่ะ
แล้วน้องไอซ์อะลูก
ดีใจมากเลยครับ
ดีเชื่อไหมว่าคุณแม่ดีขึ้นจากเอโดซี
เชื่อครับ